เหงาจังเลย ชันนี่แล้วก็ลิงกิตอะไรอ่าไปเล่นกันหมดเลยอ่ะเนี่ยทิ้งหิมะอยู่คนเดียว ไม่รู้จะทำอะไรดีช่วงปิดเทอมเนี่ย เดี๋ยวต้องถามพี่บุคารีสักหน่อยว่าช่วงปิดเทอมเนี่ยจะแนะนำให้หิมะทำอะไรดีครับ ครับพี่บุคารีครับ
ครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับทักทายน้องๆที่ติดตามรับชมรายการบ่าวตัวน้อยทางบ้านนะครับหิมะวันนี้คงจะเหงาน่าดูเลยนะครับเพราะว่าปิดเทอมแล้วนะครับน้องๆหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆของหิมะเนี่ยนะครับเออมักจะไปอยู่กันตามสนามเด็กเล่นอ่านะครับไปหาของเล่นนะครับหรือแม้กระทั่งใช้เวลาว่างในการสร้างความเพลิดเพลินให้กับตนเองนะครับเพราะว่าในช่วงเรียนเนี่ยหิมะเป็นหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ
ครับ อืม ครับ
เวลาได้เรียนหนังสือแล้วเนี่ยบางทีบางคนอาจจะบอกโอ้เครียดจังเลยวันๆเนี่ยก็ต้องอ่านแต่หนังสือหนังสือนะครับในวันนี้มันมันเป็นอิสระนะครับสำหรับน้องๆหลายๆคนครับที่อาจจะไม่ต้องอ่านหนังสือในการที่จะมาศึกษาหาความรู้กันแล้วนะครับเมื่อวานนี้ครับหิมะ
ครับ
เรานำเสนอกันไปแล้วใช่ไหมครับว่าเออช่วงที่เรานั้น ปิดเทอมเนี่ยนะครับช่วงในการอ่านหนังสือเนี่ยมันจะน้อยลงแต่เราก็บอกไปแล้วหิมะว่าน้อยไม่ได้อ่านะครับเราก็ต้องอ่านหนังสือเพิ่มเติมด้วยนะครับเมื่อวานเลยถามน้องๆที่ติดตามรับชมรายการทางบ้านไปนะครับกับรายการบ่าวตัวน้อยเนี่ยว่าหนังสืออะไรที่หนูชอบมากที่สุดอ่าหิมะครับน้องๆก็ตอบกันมาหลากหลายมากเลยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นคำตอบที่สร้างความประทับใจให้กับพี่วครีนะครับแล้วก็ผู้ปกครองที่ติดตามรับชมรายการทุกคนเลยนะครับนั่นก็คือหนังสือที่เรียกว่า
อืมครับผม ครับ อัลกุรอาน
อัลกุรอานนะอัลกุรอานนั่นเองนะครับเป็นหนังสือแห่งทางนำครับที่จะนำทางพวกเรานั้นไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยนะครับว่าแต่ว่าหิมะครับ
ครับ
ในอัลกุรอานเนี่ยมีเนื้อหาสาระอะไรเยอะแยะมากมายเลยวันนี้พี่ครีก็เลยอยากจะชวนน้องๆนะครับมาพูดคุยนะครับถึงเรื่องราวที่มีในอัลกุรอานที่น้องๆมีความรู้สึกชอบและก็ประทับใจมากๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมนะครับในช่วงปิดเทอมก็ว่าได้หิมะครับ
อืม ครับ
อ่าเพราะถ้าเป็นช่วงเปิดเทอมเนี่ยโอกาสที่เราจะมานั่งอ่านอัลกุรอานแบบละเอียดแบบเออใคร่ครวญนะครับมาไต่ตองในเนื้อหาคือต้องใช้เวลามากๆหิมะครับอาจจะน้อยเพราะว่าเราต้องอ่านหนังสือเรียนด้วยนะแต่ช่วงนี้หิมะค่รับนับเป็นโอกาสทองของทุกคนเลยที่จะมาศึกษาถึงเรื่องราวต่างๆในอัลกุรอานเนี่ยนะครับพี่โอคริไม่แน่ใจว่าน้องๆที่กำลังติดตามรับชมรายการกันอยู่ตอนนี้นะครับได้เคยมีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นที่บ้านของน้องๆหรือเปล่า
ครับผม อืมใช อ
อ่าหิมะเคยมีไหมครับกิจกรรมมาตามหาอายะที่เราชอบ
ืม โอ
อื้ ม
เคยมีบ้างนะครับที่แบบว่าศึกษาความหมายอะครับ
โอ้ครับ ครับครับแล้วหิมะเนี่ยมีในใจหรือเปล่ามีไหม
ครับผม มีของซูเราะห์อันกาฟีหรือเปล่าไม่แน่ใจที่เกี่ยวกับชาวถ้ำอะครับ
โอ้ ครับครับครับหมายถึงว่าเป็นตอนที่ยาวๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมันสร้างความประทับใจยังไงให้กับหิมะนะครับเล่าให้กับน้องๆได้ไหมครับคร่าวๆ
โหแบบ โอ้พอแบบพอเราอ่านไปแล้วมันแบบรู้สึกตื่นเต้นนะครับว่าทำไมคนกลุ่มหนึ่งถึงนอนหลับคิดว่าตัวเองหลับแป๊บเดียวแต่ตื่นมาอีกทีหลับไปตั้งสามร้อยปีอะครับ
อืม อื มนะครับเป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นใช่ไหมครับ
ครับ
เลยทำให้หิมะน่าจะชอบกลุ่มอายะกุรอานดังกล่าวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้เป็นประโยชน์มากเลยนะครับแล้วน้องๆที่กำลังติดตามรับชมรายการกันอยู่ตอนนี้แหละครับว่ามีอายะกุรอานนะครับที่เรามีความประทับใจอะไรในช่วงเวลานี้เป็นพิเศษหรือเปล่านะครับอยากจะให้น้องๆเนี่ยได้โทรมามีส่วนร่วมกันในวันนี้นะครับกับกิจกรรมยามว่างช่วงปิดเทอมนะครับน้องๆหลายคนปิดเทอมเนี่ยมีเวลาว่างเยอะนะครับเลยอยากจะชวนน้องๆนะครับมาเอ๊ะมาดูกันดีกว่าว่ามีอายะกุรอานอันไหนที่เรามีความประทับใจมั่งนะครับแต่จริงๆแล้วหิมะครับ
ปิดเทอม คร
อายะกุรอานปัระทับใจไม่ได้หมายความว่าเจออายะนี้แล้วเราจะประทับใจไปตลอดชีวิตแค่อายะเดียวไม่ใช่นะครับ
บ ใช่ครับ ครับผม
เราสามารถที่จะตั้งอายะกุรอานที่เราประทับใจได้ทุกสัปดาห์ ทุกเดือนนะครับหรือแม้กระทั่งทุกวันนะครับหิมะ
อืม ครับผม
อ่าหมายความว่าเราต้องเป็นคนอ่านกุรอานทุกวันนะครับพออ่านปุ๊บเจออายะที่เรามีความชอบมีความประทับใจนะครับเราก็นำมาบอกต่อนำมาบอกกล่าวกับเพื่อนๆนะครับที่
ใช่ครับ
อยู่ในบ้านใกล้เรือนเคียงกับเรานะครับหรือแม้กระทั่งครอบครัวของเราเนี่ยพี่โคลีได้ยินมาอย่างนี้ครับหิมาสมีบางครอบครัวครับเขาจะมีช่วงเวลาหนึ่งนะครับในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะแบ่งเวลาเอาไว้เพื่อที่จะมานั่งล้อมวงกันแล้วก็มาอ่านอัลกุรอานกันมาศึกษาอัลกุรอานกันครับและที่สำคัญครับก็จะเอาคำถามนี่แหละครับไปถามในวงที่จะนั่งฮะลากอกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอายะที่ชอบ
ครับ โหดีจังเลยครับ อืม
อืมนะครับ มุมของคนที่เป็นแม่นะครับพี่คนนี้ก็เคยสัมผัสมานะครับมุมของคนที่เป็นแม่อายะที่ชอบเนี่ยหิมะคิดว่าอายะไหนกลุ่มอายะไหน ก็ต้องเป็นอายะที่พูดถึง
เรื่องสตรี
เรื่องของลูกครับโอ้นะครับคุณแม่เนี่ยนะครับก็จะชอบอายะที่พูดถึงเรื่องของลูกโดยเฉพาะสุเราะห์ลุกมานนะที่มีการสอนลูกสอนว่าคุณแม่เนี่ยนะครับลำบากและลำบากอีกในการที่จะอุ้มครรภ์นะครับแถมยังต้องให้นมอีกหลังจากทำการคลอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือจริงๆแล้วไม่จบแค่นั้นนะครับยังมีการดูแลตามมาอีกใช่ไหมครับไม่จบแค่นั้นนะครับนั่นแหละเป็นอายะที่ทำให้คนที่เป็นแม่เนี่ยมีความประทับใจส่วนคนที่เป็นพ่อเนี่ยหิมะคิดว่าเอ๊ะน่าจะประทับใจในส่วนตรงไหนเอ่ย
อ๋อเรื่องของลูกเหรอ ลุกมานสอนลูก อืมครับผม สุเราะห์ไหนอะครับ
มีหลายๆสุเราะห์ที่น่าจะสร้างความประทับใจนะครับคนที่เป็นพ่อเนี่ยนะครับก็มักจะประทับใจในเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารการจัดการ
อืม
โอ้มีด้วยเหรออัลกุรอานพูดถึงเรื่องการบริหารการจัดการด้วยเหรอครับ ในสุเราะห์นิซาในสุเราะห์ของสตรีเองเนี่ยนะครับก็มีเรื่องราวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกใช่ไหมครับ
อันนิซา ครับ
ถึงลักษณะของผู้ผู้ชายที่มีความแข็งแกร่งที่จะต้องให้การดูแลกับเหล่าบรรดาสตรี
อืม
อ่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นการยกตัวอย่างนะครับสำหรับเด็กๆเยาวชนก็มีความชอบที่แตกต่างกันไปโดยเฉพาะในเนื้อหาสาระที่ถูกระบุเป็นเรื่องสนุกๆในอัลกุรอาน จริงๆแล้วมีเรื่องราวมากมายนะครับเป็นเรื่องที่สนุกสนานเนี่ยมากมายในอัลกุรอานนะครับหากว่าเด็กๆเนี่ยได้คุณครูใจดีนะครับนำเสนอเรื่องราวที่มันน่าติดตามน่าตื่นเต้นเนี่ยนะครับก็จะสร้างความชอบความรักให้เกิดขึ้นกับอัลกุรอานด้วย
อืมครับผม อื
อืมนะครับเอาแค่สุเราะห์ที่อยู่ในเขาเรียกว่ายุสอัมมานะครับก็มีเนื้อหาสาระที่สนุกสนุกมากมายแล้วนะครับเอาละครับตอนนี้น่าจะมีน้องที่เออนึกออกแล้วนะครับกับอายะที่ตัวเองชอบนะครับโทรมามีส่วนร่วมในรายการแล้วนะครับตัดสายสดเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ
ม ผม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ครับ
อิสลาม
โอ้ครับผมน้องมูฮัมหมัดอาบิดแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับวันนี้เราชวนน้องๆเนี่ยนะครับมาพูดคุยถึงกิจกรรมช่วงปิดเทอมนะครับพี่คนเชื่อว่ามีกิจกรรมที่หลากหลาย เอ๊สงสัยสายจะหลุดไปแล้วนะครับ
เอา สายหลุดเฉยเลยครับ
หากว่ามีโอกาสก็ลองโทรติดต่อกันเข้ามาใหม่แล้วกันนะครับสำหรับน้องมูฮัมหมัดอาบิดนะนะครับวันนี้ครับพี่หิมัตนอกจากกิจกรรมในเรื่องของอาการอ่านอัลกุรอานแล้วเนี่ยนะครับยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย
อาบิด ครับ อืมครับผม
ก็น้องๆสามารถโทรมาแนะนำเพื่อนๆอ่านะครับโทรมาบอกเพื่อนๆได้เลยว่านอกจากการอ่านอัลกุรอานหรือว่าการนึกถึงอายะที่โปรดอายะที่ชอบแล้วเนี่ยนะครับยังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายที่ให้ประโยชน์กับเราหลังจากการปิดเทอมของเราเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ อื
ว่าแต่ว่าหิมะเนี่ยนอกจากการอ่านอัลกุรอานที่ว่าเนี่ยนะครับหิมะมีโปรแกรมอะไรหรือเปล่าในช่วงปิดเทอมที่มันระยะยาวขนาดนี้ครับหิมะครับ
ม ครับผม ระยะก็มีงานอดิเรกที่บ้านอะครับปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยครับ
โอ้ หิมะปลูกต้นไม้เป็นด้วยเหรอครับ
เป็นครับ
โหแล้วขุดขุดขุดดินยังไงอะครับ
ใช้ฟันเนี่ยครับ
โอ้มิน่าละฟันเลยบิ่นไปเลยหิมะครับใช้ฟันขุดดินนั่นเองนะครับเป็นงานอดิเรกที่เราสามารถทำได้และที่สำคัญหิมะครับ
ครับผม ครับ
โยงไปถึงความพอพระทัยของอัลลอฮ์ให้ได้ด้วย
อืมครับ
อ้าวการปลูกต้นไม้ของหิมะเนี่ยจะโยงไปถึงความเมตตาหรือว่าโยงไปถึงการรำลึกถึงอัลลอฮ์ยังไงบ้างครับหิมะอืมคำตอบมีไหมครับ
อืม นึกไม่ออกครับนึกไม่ทันครับ
อ๋อนะครับจริงๆแล้วการอยู่กับธรรมชาติเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่โยงไปถึงอัลลอฮ์ได้อยู่แล้ว
อืมครับผม
เราปลูกต้นไม้เนี่ยก็เพื่อที่จะให้เขาเรียกว่า
ให้ร่มเงาเหรอครับ
ให้ร่มเงานะครับหรือว่าให้อากาศที่บริสุทธิ์เนี่ยเกิดขึ้นนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับเราอาจจะได้รับผลจากการปลูกตรงนั้นด้วยและเป็นผลบุญด้วยนะครับหิมะรู้ไหม
อืมครับผม ครับ
การปลูกต้นไม้เนี่ยครับก็นับว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เช่นเดียวกัน
อืมครับผม
อ่านะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับแต่ในวันนี้นะครับที่อยู่ๆพี่คนดีมาพูดถึงเรื่องของอายะที่ชอบเนี่ยหิมะครับเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ
ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
ได้บอกเอาไว้ถึงลักษณะของบุคคลที่ดีที่สุด อืมไม่รู้ว่าหิมะเคยได้ยินหรือเปล่านะครับน้องๆที่กำลังติดตามรับชมรายการกันอยู่ตอนนี้นะครับส่วนหนึ่งที่อยากจะชวนน้องๆมาศึกษาอัลกุรอานเพราะว่าเหตุผลนี่แหละครับเหตุผลที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ในตัวบทในวันนี้นะครับที่เราอยากจะมานำเสนอกับน้องๆนะครับไม่ทราบว่าเออภาพอินเสิร์ตเนี่ยมาหรือยังนะครับถ้ามาแล้วเราตัดไปรับชมกันได้เลยครับกับเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปิดเทอมทำอะไรดีนะครับในช่วงวันหยุดยาวๆแบบนี้นะครับขึ้นมาที่หน้าจอของน้องๆท่านผู้ชมแล้วหิมะเห็นหรือเปล่า
อืมบอกไว้ว่าไงครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ ไหนครับ
อ่าขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราอ่านตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับกับตัวบทหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
รายงานจากท่านอาอุสมานอิบนุอัฟฟานนะครับได้ระบุถึงหะดีษบทนี้ไว้ดังนี้ครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นะครับหิมะอ่านตามเลยนะครับ
ครับ
คอยรุกุม
คอยรุกุม
มันตะอัลลัมัลกุรอาน
มันตะอัลลัมัลกุรอาน
วะอัลละมะ
วะอัลละมะ
อีกรอบนะครับคอยรุกุม
คอยรุกุม
มันตะอัลลัมัลกุรอาน
มันตะอัลลัมัลกุรอาน
วะอัลละมะ
วะอัลละมะ
อ่านะครับอันนี้เป็นสำนวนหะดีษที่พี่คนเชื่อว่า น้องๆหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะผู้ปกครองนะครับน่าจะคุ้นเคยกับหะดีษบทนี้อย่างมากมายเลยนะครับนี่แหละคือความสำคัญนะครับว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมาศึกษาเรื่องราวต่างๆในอัลกุรอานด้วยเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้นะครับว่าคอยรุกุม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
คุ้นไหมแปลว่าอะไร
คอยรุกุม
คอยรุนดีอ่าครับคำว่าคอยรุนนั้นแปลว่าดีนะครับเคยได้ยินอายะกุรอานที่บอกว่าคอยรุมมิลอัลฟิชะฮ์อ่าน่าจะคุ้นนะครับอินนาอันซัลนาฮูฟีไลละติลกอดนะครับไลละติลกอดคอยรุมมิลอัลฟิชะฮ์อันน่าจะคุ้นกันคอยรุคอยรุนเนี่ยแปลว่าดีนะครับคอยรุกุมก็แปลว่าคนที่ดีที่สุดในหมู่ของพวกท่าน
อ่า ฟีไลละตุลกัดร อืม
คือใครล่ะครับมันตะอัลละมันกุรอานก็คือบุคคลที่ศึกษาเรียนอัลกุรอาน
คือคน กุรอาน
วะอัลละมะฮูแล้วก็สอนอัลกุรอานด้วยแปลว่าหิมัตครับ win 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 หมายถึงว่าได้ประโยชน์ทั้งคู่เลยระหว่างค้รูกับนักเรียนเนี่ยนะครับ
สอน ครับ วินวินโอ ครับ
ได้รับประโยชน์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งคู่เลยนะครับนั่นคือเป็นบุคคลที่มีความดีงามมากที่สุดนะครับดังนั้นน้องๆครับหากว่ายังนึกไม่ออกว่าช่วงปิดเทอมเนี่ยเราจะไปทำกิจกรรมจะไปหาอะไรเนี่ยมาเรียนมาศึกษากันดีนะครับนี่แหละครับการศึกษาถึงเรื่องของอัลกุรอานเนี่ยนับว่าเป็นประโยชน์อย่างมากมายเลยคนสอน
ครับผม อืมครับผม
ก็ได้ผลบุญคนเรียนก็ได้ผลบุญด้วยและที่สำคัญครับนบีการันตีเอาไว้ว่าดีที่สุด
อืมครับผม
แสดงว่าวันนี้ถ้าหากว่ามาถามน้องๆนะครับว่าหนังสืออะไรที่น้องๆอยากจะอ่านมากที่สุดเนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยพูดถึงหนังสือเล่มอื่นๆใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้น่าจะได้คำตอบแล้วนะครับว่าหนังสือที่เราจะต้องรักมากที่สุดเนี่ยต้องเป็นหนังสือที่ท่านนบีบอกว่าคนที่ดีที่สุดนะอ่าน
อือหือ
นะครับก็คืออัลกุรอานนั่นเองนะครับดังนั้นวันนี้ครับใช้เวลากับการศึกษาอัลกุรอานใช้เวลากับการเรียนอัลกุรอานเนี่ยพี่โอครีคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากมายเลยนะครับและที่สำคัญหิมัตครับ
อืมครับผม ครับ
พี่โครีแว่วๆมานะครับว่ารายการเบาตัวน้อยเนี่ยนะครับอาจจะเปิดช่วงใหม่สักช่วงหนึ่งนะครับที่จะให้น้องๆที่ติดตามรับชมรายการอยู่ทางบ้านเนี่ยมีส่วนร่วมกับเรามากกว่านี้
ยังไงครับ
เป็นช่วงอายะที่ชอบ
อืม
อ่านะครับอาจจะหมุนเวียนกันไปนะครับว่าเอ๊ะวันนี้อาจจะเป็นน้องคนนี้อีกวันหนึ่งอาจจะเป็นน้องอีกคนหนึ่งนะครับพี่โครีเชื่อว่า
โอ้
น้องนัจมี่หรือว่าน้องรุชลี่นะครับที่ติดตามรับชมรายการเราเป็นประจำเนี่ยนะครับก็น่าจะมีอายะกุรอานที่ตัวเองชอบอยู่นะครับดัง้นั้นหากว่าเออน้องๆพอจะนึกออกแล้วนะครับกับอายะที่โปรดอายะที่ชอบเนี่ยนะครับจะชอบด้วยกับอะไรก็ตามนะครับก็สามารถโทรมามีส่วนร่วมกันได้หิมะครับน้องๆน่าจะยังจำเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้จำเบอร์ได้ไหมค้รับ
โอ ครับผม ครับผมครับ โอ จำได้ครับศูนย์สองเจ็ดสามห้าสี่เก้าสามห้ากดหนึ่งครับ
ครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้า กดหนึ่งนะครับน้องๆก็สามารถโทรมามีส่วนร่วมในวันนี้กันได้นะครับหิมะมีอายะกุรอานที่พูดถึงเรื่องของชาวถ้ำ
ครับผม ครับผม ครับผม
ที่มีความชอบมากที่สุดนะครับพี่โคลีเองก็มีอายะที่ชอบหลายๆส่วนเหมือนกัน
มีครับผมอะไรครับ
เออมันเยอะมากนะครับกับอายะที่ชอบนะครับแต่ส่วนหนึ่งที่พี่โคลีคิดว่าน่าจะเป็นส่วนสำคัญที่เราจะต้องศึกษานะครับก็คือจริงๆแล้วต้องศึกษาทั้งหมดนะครับแต่วันนี้นำเสนอแค่ส่วนเดียวนะครับเกี่ยวกับเรื่องอายะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงชัยฏอน
เหรอครับ อื
เพราะวันนี้พี่บุคลีมีโอกาสได้พูดคุยกับพี่น้องของเรากลุ่มหนึ่งนะครับในเรื่องของอายะห์ดังกล่าวเนี่ยว่าชัยฏอนเนี่ยนะครับมันจะขึ้นมากล่าวปราศัย
ม อืมครับ
กล่าวปราศัยกับใครล่ะครับกับมนุษย์หลังจากที่ได้มีการตัดสินแล้วว่าใครเป็นชาวสวรรค์ชาวนรก
อ
อ๋อืและชัยฏอนก็จะมากล่าวว่าอัลลอฮ์สัญญาไว้เป็นความจริง
ม
ส่วนชัยฏอนสัญญาแล้วชัยฏอนก็จะบิดพลิ้ว และชัยฏอนก็บอกว่าชัยฏอนไม่ได้บังคับให้ใครเนี่ยเชื่อฟังชัยฏอนนะครับแค่เรียกร้องเฉยๆแล้วก็ไปตอบรับอ่าหิมะน่าจะจำได้นะครับกับเรื่องราวที่
อืม เคยออกรายการแล้วหรือเปล่า
เราเคยนำเสนอนะครับนี่แหละครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราระมัดระวังตัวมากขึ้น
อืม
แสดงว่าการศึกษาอัลกุรอานนะครับหิมะที่บอกว่าดีที่สุดเนี่ยเพราะว่าการศึกษาอัลกุรอานเนี่ยนะครับมีเรื่องราวต่างๆมากมายที่จะทำให้เรานั้นได้รับประโยชน์ทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ด้วย
ครับ อืมครับผม
ไม่รู้ว่าหิมะนึกออกหรือเปล่าว่าเอ๊ะอ่านการศึกษาอัลกุรอานอ่านอัลกุรอานเนี่ยจะได้รับประโยชน์ในดุนยายังไงหิมะทราบไหม
อืมก็เราใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังครับอย่างมีอยู่อายะหนึ่งนะครับที่
อืม
ผมเป็นกำลังใจให้เวลาแบบได้มาอ่านรู้สึกเป็นกำลังใจให้ตัวเองอะครับ
อืมเยี่ยมมากเลยครับ
ครับอายะนี้มีความหมายว่า
จะให้น้องเป็นคนอ่านให้ฟังไหมอ่ะ
น้องไหนครับ
ไม่รู้ว่ามีสายสดเข้ามานะครับเอ๊ะไม่รู้ว่าน้องจะมานำเสนออายะเดียว้กับพี่หิมะหรือเปล่าครับ
อ๋อมีเหรอครับ โอ อ่าเดี๋ยวดูน้องก่อนครับ
เอาละครับตัดสายสดเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับเชิญเลยครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ครับน้องนัจมีใช่ไหมครับ
น้องมันจะมีอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าครับน้องเจมี่วันนี้เราพูดคุยกันถึงกิจกรรมยามว่างในช่วงปิดเทอมนะครับน้องเจมี่ครับการอ่านอัลกุรอานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเรามากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยน้องเจมี่ไม่มีปิดเทอมด้วย
โอ้โห
<laughs> เพราะน้องเจมี่บอกว่าหนูชอบเรียนมากเลยนะครับหนูเลยไปโรงเรียนทุกวันเลยใช่ไหมครับ
โรงเรียนหยุดก็ไปเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เยี่ยมมากเลยครับเอาละครับน้องเจมี่ครับวันนี้เราพูดคุยกันถึงกิจกรรมหนึ่งนะครับก็คือการหาอายะห์กุรอานที่เราชอบที่เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะอายะห์นี้ดีจังเลยอ่ะเราชอบมากเลยนะครับน้องเจมี่เนี่ยมีอายะห์ที่หนูชอบมากที่สุดอยู่หรือเปล่ามีไหมครับ มีไหมครับ
ไว้นานด้านนา
โอ้สุเราะห์อินนาอันซัลนาทั้งสุเราะห์เลยใช่ไหมครับ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วน้องเจมี่ก็ท่องจำได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เก่งมากเลยน้องเจมี่ลองอ่านให้กับพี่ๆได้ฟังได้ไหมครับ
อ่านมาเลย
ได้ไหม
ได้
อยากฟังครับ
ท่องจำได้ด้วยนะครับเก่งมากเลยน้องเจมี่ครับเอาละครับน้องเจมี่ครับพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะครับสงสัยต้องรีบอ่านแล้วนะครับเพราะว่าเออใกล้จะหมดเวลาแล้วด้วยครับเอาละครับน้องเจมี่ครับกับสุเราะห์สุเราะห์ชื่อว่าอัลกอดรีนะครับอินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกอดนะครับเอาละครับน้องน้องเจมี่ถ้าพร้อมแล้วเชิญนำเสนอได้เลยครับ อาอูซุบิลลาห์ครับ
อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อันฮะอินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกอดรวะมาอัดรากะมาไลลาตุลกอดรไลลาตุลกอดรค็อยรุมมินอัลฟิชะฮ์ ตะนัซซะลุลมะลาอิกะตุวัรรูฮูฟีฮาบิอิซนิร็อบบิฮิมมินกุลลิอัมริสลามุนฮิยะฮัตตามัตละอิลฟัจร
โอ้มาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลยครับน้องเจมี่ครับหนูท่องจำได้นานหรือยังครับ
โอ้โหมาชาอัลลอฮ์ครับเก่งจังเลย
จำได้นานยังครับ
อ่านแล้วค่ะ
นานแล้วด้วยนะครับโหแสดงว่าที่บ้านเอาใจใส่กับน้องเจมี่มากเลยให้ได้ท่องจำอัลกุรอานเนี่ยตั้งแต่ยังเล็กๆเลยนะครับขอให้อัลลอฮ์ตอบแทนความดีงามกับน้องนะเจมี่อย่างมากมายเลยและเอ๊ะทำไมน้องเจมี่ถึงชอบซูเราะห์นี้เป็นพิเศษนะครับ
อืม
บอกกับเพื่อนๆได้ไหมครับว่าเอ๊ะทำไมหนูถึงชอบซูเราะห์อินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกอดเนี่ยมากที่สุดเลยครับเพราะอะไรครับ ทำไมหนูถึงชอบซูเราะห์นี้ครับ น้องเจมี่กำลังนึกอยู่เอ๊ะทำไมนะแต่ที่รู้ตอนนี้หนูท่องจำได้แล้วแหละนะครับไม่รู้ว่าจะชอบเพราะอะไรนะครับแต่ท่องจำไปแล้วนะครับน้องเจมี่ครับนึกออกหรือเปล่าว่าทำไมหนูถึงชอบซูเราะห์นี้มากที่สุดเลยครับ
โอ้โห
ยังอยู่หรือเปล่า
เพราะว่าอ่านได้
ครับ อ๋อเพราะว่าหนูท่องจำอ่านได้เนี่ยหนูก็เลยชอบมากที่สุดนะครับอันไหนที่ยังอ่านไม่ได้เนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะมันต้องชอบยังไงนะครับแต่ตอนนี้ภูมิใจเลยนะครับที่น้องเจมี่เนี่ยสามารถที่จะท่องจำซูเราะห์อัลกอดรีได้นะครับนะว่าเป็นความสามารถที่เออมีความจำเริญอยู่ในความสามารถนี้อย่างแน่นอนนะครับขอบคุณน้องเจัมี่มากเลยเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าเนี่ยพี่คนดีคงจะต้องให้น้องเจมี่เนี่ยมาแสดงความสามารถตรงส่วนนี้ให้กับเพื่อนๆได้เห็นอีกนะครับก็ขออัลเลาะห์ตอบแทนน้องเจมี่ครับสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวคงจะต้องเออบอกลากับน้องเจมี่ไปก่อนนะครับยังพอมีเวลาเหลืออีกน้องๆคนอื่นจะได้โทรมีส่วนร่วมด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ คร บ ครับ
ครับขอบคุณน้องเจมี่มากเลยครับญะซากิลลาฮุค็อยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับผม
โอ้เก่งมากเลยครับแค่ตัวอย่างจากน้องเจมี่เนี่ยเป็นที่เพียงพอแล้วครับหิมัสครับเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับหากว่าเราสนใจศึกษาอัลกุรอานเนี่ยนะครับนอกจากเราจะมีความรู้สึกดีพี่โอริเชื่อว่าน้องเจมี่รู้สึกดีนะครับที่ตัวเองได้ท่องจำซูเราะห์แบบยาวๆนะไม่ใช่ซูเราะห์สั้นๆนะซูเราะห์หนึ่งนะครับเป็นซูเราะห์ที่ยาวสำหรับน้องๆแน่นอนเลยนะครับแต่น้องเจมี่เนี่ยท่องจำได้แล้วดังนั้นเพื่อนๆนะครับที่กำลังติดตามรับชมรายการบ่าวตัวน้อยกันอยู่นะครับเราเนี่ยต้องเป็นบุคคลที่ดีที่สุดให้ได้ด้วยกับการอ่านอัลกุรอานศึกษาอัลกุรอานนะครับหรือว่า
ครับ ผม อืม ครับผม
ถ้าเป็นคนที่มีความรู้ในหิมัสครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะสอนกุรอานได้เช่นอ่าน้องเจมี่อ่านกุรอานซูเราะห์นี้ได้แล้วใช่ไหมครับ
อืมครับผม
ถ้าหากว่าเพื่อนของเรายังอ่านไม่ได้เนาะจะมีก็สอนได้
อืมครับผม
นะครับให้เพื่อนเนี่ยได้อ่านตามนะครับแล้วก็ร่วมกันสอนไปนะครับก็ฝึกให้ลูกหลานของเราเนี่ยเป็นคนที่มีความรักต่อการอ่านรักต่อการศึกษาอัลกุรอานเนี่ยนะครับก็จะเป็นเสบียงให้กับเราในโลกหน้าด้วยนะครับนับเป็นความดีงามที่จะเกิดขึ้นนะครับจริงๆแล้วมีความสัมพันธ์กับเมื่อวานด้วยใช่ไหมครับฮิมัต
อืมครับผม ครับผม
เพราะว่าท่านนบีได้สอนเอาไว้ใช่ไหมครับว่าให้อ่านกุรอาน เพราะว่ากุรอานจะมาในวันกิยามะห์เป็นยังไงครับ
ใช่ครับ เป็นเพื่อนเรามา
ชาฟีอัลลิอัสฮาบีใช่ไหมครับจะเป็นบุคคลที่ให้ชาฟาอะห์กับเรานะครับสำหรับบุคคลที่เป็นชาวอัลกุรอานนะครับหรือว่าอ่านอัลกุรอานศึกษาอัลกุรอานด้วยนะครับก็เลยเป็นคนที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับรายการ
ช่วยเหลือเรา ครับ ครับบ่าวตัวน้อย
เบาตัวน้อยคงยังต้องบอกลากับน้องๆท่านผู้ชมไปก่อนครับมาพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับกับเรื่องราวที่จะมีอะไรที่จะมานำเสนอต้องติดตามรับชมกันให้ได้ครับวันนี้บอกลากันไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับผม ตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
Made the sand? Who made the stone? Who made